สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาดูครับเสื้อใหม่ครับ เสื้อใหม่ทีมงานครับ
เอาไป พวกนั้น
ฮะ
มันหน่อยกลัวมันใส่
เอามาจากตัวอู้
สิบครับผม
ฮะสิบเปิด
สีเทา สีเทาโอลี
ทีม เฮ้ยเสือเหลืองนี่ยังฟังไงนักศึกษาบ่
ฮะ
ฮะ
สีเหลืองยัง นี่แดง ใส่ก่อนใส่ก่อน สีนี่ถือตี้เลยแนวนี้โอ้บอกกันมันเขาถือเหลืองกับแดงมาสำนอกวันนี้
ฮะ เออ เอาใครเหลืองแดงครับ
กู ประยุทธ์
เอามันมีสีน้ำเงินสียังไม่มีบ่
เออสีน้ำเงิน
ใส่เออใส่เบิ้งใส่เบิ้งงามบ่ใส่เบิ้ง
สีน้ำเงินเราไอ้มีเราให้มาสองตัว
โอ้นี่ครับ ใส่ใส่เบิ้งคือบ่
ดีแล้วแต่ใส่ได้เบิดละให้มัน
ได้เสื้อมาแจกทีมงานครับ มาร์กได้หรอบ่
กันหนาวได้
ฮะ
พวกผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงเอา
เป็นได้หน่อยมันเอาสี
ก็หูเลยสีเทา
อืม
แล้วเหลมันถือเลยมันใส่สีแดงมากสีแดงน่ะ
เออเลยมึงไอ้สีเทาสีแดงนี่
เอาสีเทาไปให้ผู้ดำเละ
เออพี่พี่ โอ้ย
เอกพระเอกก็ได้
สีเทาเลยไม่ไม่ดังแต่ไม่เด่นนะ เจ้าเป็นสำคัญ
ไปนะ
ร้าน
ไป
บ่หลานมานำแม่ หลานหน่อย
เสียเต้ยมามาเยี่ยมครับเสียเต้ยมาถามว่าลูกที่ห้าเราจะเอาไอ้รุ่นไหนครับก็เลย บอกไปแล้วครับสั่งสั่งรอนะ
ลูกที่หายยกคันขาวไปขี่คันจอไปนี่ก่อน
เดี๋ยวเที่ยให้
ยี่ให้ได้เลย
เอ้ยระดับใดเอา ระดับใด
กูมาจากระดับไหนเนี่ย
เสียเต้ยมาเยี่ยมมาเยือนครับพี่น้อง มาคุ้มเหมือนคุ้มเอามากไฟเข้าไหมครับบ่ขายให้ปันได้ก็ยังคุ้มมาอยู่โอ้ แย่แย่
ผมกันหา
ใส่ใส่แล้วบ่ ใส่มาหันหลังมาเบิ่ง เอาใส่ใส่เบิ่งเลยใส่มายืนเบิ่ง ใส่เบิ่ง เอาไปให้ผู้ดำอ่ะ ครบกันวะ แจกเสื้อกันครับทีมงานเรา พูดอ่ะ เนี่ย
ของจริงของจริง
ใส่เหลือง
สามสิบนาทีกับบินบุรี
เจ้าคือกัน ไปแรงแซงรถจอดคันมันจอดจอดแซงรถ
มายืนมั้งมายืนมั้งพี่วะ
กูเด็กมันสีมันนี่ได้เดียว
อู้
ในฐานะที่คนขับก่อน
เนี่ย เสื้อ
กูเลย
สีแดงสีสีส้มฟ้าไอ้มุ้งสีแดง
อาโอเล่
ป่าเราเจริญทรัพย์ครับพี่น้อง มีงานมีการเรียกใช้บริการได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีแสงสีเสียงครับ มีครบครับพี่น้องนี่
วงคำเหลาเนะวงคำเหลา
โอ้โอ้โอ้นะพวกกำเราบอกว่านี่ปลาเหลาเลยพี่น้องเลยโอ้ยผิดผิดผิด
บ่แม่นแน่ดอก
โอ้สวยงามครับสวยงามพระรามแปดนะพี่น้องนะ สนใจก็ inbox มาเด้อพี่น้องเด้อ
สีเหลืองพอไปนี่มาด้วย
ใส่มึงที่เดิม
ฮะ
มาก
ใส่ใส่สีเหลืองมั้งใส่สีเหลืองมาโชว์ เอฟ ซี มั้ง
มันยาว
เอาเป็นอย่างนี้
เร็วเร็วเร็วอีลีล่า
มันใหญ่แห่งดี
ทำงานเหงื่อไม่แตกแดกเหงื่อย้อย กลางวันหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงตกตอนเที่ยงมา
นอน
นอน
เอาไปให้ป้าพี่
ได้ไง
พอดีพอดีมึงเลยพี่เอ้ย
ให้ออกมาออกมาออกมายืนมั้ง
พอดี
ออกมายืนมั้งแก็บ
เฮ้ย
ปลายุ่นปลายุ่นได้หรอปลายุ่น
นี่เสือบ่มีกางเกงให้ป้าวี่เนี่ยมากูรีบโอนแม่มือนี่แม่ป้าขาด
ฮะ ปลายุ่นได้หรอ บ่บ่
เดี๋ยวไปเอาก็ได้
อืม
เนื้อ
เอ่ออันนี้
นี่จะเสือบ่บ่มีกางเกงบ่ให้ป้าวี่เลยกูรีบโอนแม่มือนี่
บอ อันนี้ก็จะเป็น
เป็นไงตู้
มือ มือขวาครับมือมือเป็นพะโลงมือขวาอัน
กางเกงแม่
เครื่องจะเศร้าแล้วมาสองรถ
นี้เป็น พะโลงมือซ้ายครับพะโลงมือซ้าย
จะเศร้าแล้วกินกินกัน
เออกูรีบโตนนะบ่มีกางเกงให้แกเนี่ยบอกว่า
ไหนมายืนมั้งสีเหลืองงามมั้ง
ว่าเดี๋ยวไปเก็บ
ฮะ
แกจะบางการย่อนะวันนี้
เฮ้ย คนไหมเนี่ยเห็นคนเลยมาว่าเห็นแต่แขวเว้ยโอ้ยใส่มาคนโอ้เห็นแต่แขวไหม สีเหลืองครับสีเหลืองโอ้ สีเหลืองก็ไม่ธรรมดาครับนี่
สายเหลืองสายดาบเลย
สายเหลืองครับหมอนี่สายเหลืองครับ
สายดาบ
สายเบิร์นครับ
สีเหลือง
โอ้โอ้มีแต่สีแดงเว้ย
เหลือจากตัวหมู
สอง
ไม่เหลือบ่มากเลย
สมหวังไง
สมหวัง
สมหวังกับบาร์บี้
จงไว้ป้าวีนะนี่ป้าวีต้องใช้สีน้ำเงินนี่
เออ
อืมสีแดง ไงเท่ตัวนี้
นี่ป้าวีใส่ตัวนี้พอดีไง
บี้ คือบ่ปวดเลย
นี่
พี่ใส่
แจกกัน
น้ำเงินก็สวยครับ
คนละตัวคนละตัวนะพี่น้องนะ
น้ำเงินก็สวย
ชุดนี้นี่น้ำเงินครับโอ้ เจ้าเลยครับโอ้เขาว่ามันเสือแถมมันน้ำปุ๋ยป่ะพี่น้องเอ้ย
เล็บไม่ขั้นชิด
<laughs> ดีตัวว่าเขียนว่าทีมงานป๋าเหลาเจริญทรัพย์สิบห้าคูณสิบห้าสิบห้า <laughs> ตากระต่าย
คูณสี่สิบ
กัน
สี่สิบสี่สิบ
กันว่านี่นี่ สี่สิบคูณสี่สิบเลยครับเด้อสามารถนี่
เศร้า
เบิ่งหนวดไหมหนวดมันสุดยอดเลย
ไปดุดไปดุด
โอ้ดุดเป็นดุดครับนี่โจกเป็นโจกอ่ะ
นี่นี่จงไว้จงไว้
โจกเป็นโจกอ่ะทอแกบอ่ะ
ตกจนมือสวยเลย
สามรอบติดเนาะ
สุดจัดครับพี่น้อง
เราไอ้เงียบเปล่า
นี่นะ
บ้านไอ้นี่บ้านตะกิ๊ก
มือเช็ครถด้วยเสาร์
พี่น้องไปยี่ดง
มึง
ไปมาหันเกือบว่าท่านเล่าเราเฝ้าไป
เช็คก่อนเสาร์
ยัง
งานศพ
เช็คก่อนเสาร์แรงมือ
ได้หนูมาตัวนึงมาขัวอยู่
ฮะ
ได้หนูมาขัวอยู่
ก็ นี่ครับกลางวันมันมันครับเกี่ยวข้าวในหนู
กันบ่ กันบ่ออกไปบ่ได้กินเลย
เต็มกระทะครับนี่มึง
ฮะ
กำลัง อู้ บอกเลยครับ สุดยอดครับ
กันบ่ออกไปบ่ได้กินได้นี่
ทำโดยกุ๊กครับนี่
อันนี้มันในครัว
เออ
กุ๊ก
อันนี้วะ
ฮะ
กอกน้ำเหรอ
เออแผนก
กุ๊กดำครับใบกะเพราเตรียมถังครับ
แผนกกองน้ำ
นี่ก็จะเป็นคุณครูนะพี่น้องนะ คู่เทวมิตา
คู่กันแท้
เฮ้ยเอาเสือมาให้น้องกูเบิ้งเอิร์ดเอาเสือมาให้น้องกูถือกัน ตัวน้ำมึงแม่ตัวน้ำมึงแม่
แล้วไปได้หมู
เอาก็ออกจากถาดเอาไป
รู้ก็กินไปต่อ
เนี่ย
แช่
มากูได้แปดบาท บัดรำ ใช่แปดบาท
ปลาเราได้หนึ่งตัวนะครับพี่น้องนะ
ได้สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเท่าไหร่สิบสอง
ปลาเราได้มาหนึ่งตัวครับ
บ่ก็สิไปเอาหลานกูเลยเนาะ
ใกล้แล้วครับใกล้ใกล้ได้จวดแล้วพี่น้องเด้อ กำลังฟดซิมซิมเลยยังครับผม
หอมแล้วหอมแล้ว ชิมเลยแล้ว ชิม
เฮ้ย
เลยชิมเลย ขาดยัง
ซิมไงคือบ่
ก็เลยว่า
ทดสอบกันพี่น้อง
ก็เลยไปอย่างค่ะ ป้าเสียนบ่ทันใจน้ำบ่เดี๋ยว
เออ ยังแสบป่ะปู
ว่ากันมัด
โอ้แสบพี่น้องแสบแสบแสบ แสบหลายครับ
ไปก็ขอบคุณหลาย
เอามาเอิดตัวนั้นตัวนั้น
เออคือได้เสียน้องอยู่
เดี๋ยวไอ้ยังก็ เดี๋ยว
ทีมงานก็
ฟังเจอกันไหม
<coughs> ถอนครับถอนพี่น้องถอน วิสกี้เนาะ
ฟังพวกกันจะเจ้าของขอเล่านั่นแหละ
ยัง
ฟังพี่ดิยัง
เออฟังไปก็เอาขั้นนั้นไปก็ได้ดอก
เจ๊ของเจ๊ของ
เอออาบอกว่าว่าจะไป
เอาหนีไปใส่เนาะ
แต่ว่ามันจิ๋วเห็นแบบเราแหงว่าลูกเราตาบอดได้จอย
สาเสีย ตอนนี้มันผ่านที่ตีน
เออพอกันได้ตาอันบักตาบอดนี่ละมา ต้องใส่ฟังพอกันได้บักตาบอดละไปบอกว่า
แม่นมาแล้วบ่
ไปหอดทุ่งแหม เล่ากันดีกว่าอีกนะ ปเล่าว่าอันละแม่เลี้ยงงูมันน่ะโอ้ เกี่ยวเข่าน่ะไปแต่ว่าคือแม่เขาก็คือพ่อลูกงา ว่ากูละเห็นพ่อลูกงาบอกก็ไม่เล่า มาเองกับเขาคือกัน
ไปไป จะได้ครับจะมาจอย
โอ้ยเมีย ที่เลียดดอกเอ้ยมา
เออ
สี่สี่นะสี่ดูเกียร์แก่จะมึงจะของกูเกียร์มึงจะ
ไป
นี่สี่สี่ดาปาน้องงูไหม
ก็ซื้อมาแจกทีมงานสามสิบตัวครับพี่น้องเชื่อเรา เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะรอชมคลิปต่อไปเด้อ สวัสดีครับ
เคลียร์แล้วมัน